พีพูดไว้ดี ท่านบอกว่านิพพานมันมีอยู่5ขั้นตอน 1นิพพานชั่วคราว ทีนี้นิพพานเนี่ยคือสภาวะที่สงบเย็นก็คือสงบเย็นชั่วคราว นะครับ เป็นความสงบเย็นที่เกิดขึ้นอย่างนี้ครับ เช่นสมมติว่าเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย ท่านวุ่นวายสับสนนะครับ และในที่สุดท่านก็มาพิจารณาตั้งสติกำหนดดู ว่าเราวุ่นวายเพราะอะไร วุ่นวายเพราะหนึ่งเราคิดมาก วุ่นวายเพราะเราอยากได้มาก พอตั้งสติกำหนดอย่างนั้นขึ้นมาปั๊บเนี่ย ให้จิตอยู่กับสติอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดเช่นลมหายใจ หรือ การท้องพองยุบอะไรก็แล้วแต่ ปัญญามันเกิดความเข้าใจมันเกิด ความเร่าร้อนมันสงบลงเพราะความอยากมันสงบลง ตรงนี้ก็เป็นนิพพานได้ เป็นนิพพานชั่วคราว นะครับเป็นความสงบเย็นที่ผมไม่ได้พูดเองมีหลักต้นหลักศัพท์ทางศาสนาเนี่ยท่านเรียกว่าตทังคนิพพานนิพพานชั่วคราว หรือตทังคนิโรธ อ้าวทีนี้ต่อมาท่านอยากจะให้ความสงบเย็นอย่างเงี้ยมันยาวนานขึ้นอีก ท่านก็เริ่มฝึกสมาธิ จิตนิ่งทำจิตให้นิ่งให้นานเข้า จาก5นาทีเป็น10นาที10นาทีเป็น15นาที20นาที30นาทีจนกระทั่งเป็นชั่วโมง ให้สงบนิ่งอย่างนี้ด้วยการเจริญสมาธิ ความนิ่งความสงบเย็นก็อยู่ยาวนาน ตรงนี้ก็เริ่มเป็นวิกขัมเป็นการกิเลสที่เคยฟุ้งที่ทำให้ท่านสงบเนี่ยไอ้ที่ทำให้ท่านวุ่นวายมันเริ่มสงบลึกขึ้นเพราะความเย็นมันมากขึ้นความนิ่งมันมากขึ้นกิเลสมันก็ถูกพักมากขึ้น ตรงนี้ท่านเรียกว่าเป็นวิกขัมภนนิโรธหรือวิกขัมภนนิพพานนิพพานด้วยการดับกิเลสด้วยการข่มไว้ แต่เมื่อออกจากกิเลสมันก็จะเกิดขึ้นมาอีกเป็นเรื่องธรรมดา ท่านสะสมพวกนี้ไว้มากขึ้น มากขึ้นจนกระทั่งในที่สุด ถึงวันที่ท่านเกิดปัญญาแจ่มชัด ละกิเลสได้จริงๆตามลำดับขั้นตอนซึ่งมีอยู่4ขั้น เป็นโสดาบันเป็นสกทาคามีเนี่ยตรงนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นการตัดกิเลสได้เด็ดขาดนะครับซึ่งชาตินี้ผมจะไปไม่ถึงนะแต่สนองอาจจะไปได้นะฮะ ท่านทั้งหลายก็ไปจะไปได้ไหมเนี่ยนะฮะ นะครับเมื่อกี้เห็น7จะจบเลข250ยิกๆเลยนะ นะ เพราะฉะนั้นเราเอางี้ก่อนให้รู้ความหมายของคำว่านิพพานให้สัมผัสกับนิพพานสงบเย็นแบบชั่วครั้งชั่วคราวก่อน จนกระทั่งจิตมันคุ้น อย่าลืมนะว่าความสงบที่ท่านเกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยมันมีศีลอยู่ด้วยที่อาจารย์สนองบอกว่าให้มีศีลห้าก่อนเนี่ย ทุกครั้งที่ท่านเกิดความสงบทางจิตขึ้นมาเนี่ยศีลมันก็เกิดด้วยโดยธรรมชาติโดยอัตโนมัติ นะเพราะฉะนั้น ที่ท่านปรารถนาตอนนั้นผมถึงบอกว่าทำจิตให้คุ้นเคยกับนิพพานชั่วคราวในชีวิตประจำวันก่อน นะครับฝึกให้ได้ฝึกสติให้ได้ให้อยู่กับปัจจุบันอย่าไปปรุงแต่งมาก ทุกวันนี้บางทีเราอาจจะปรุงแต่งมากใช่ไหม ตื่นเช้าขึ้นมาปั๊บปรุงแต่งโน่นปรุงแต่งนี่ปั๊บวุ่นวายสับสนก็ลดตัวนี้ลงด้วยการมีสติอยู่กับปัจจุบันให้มาก แล้วความสงบเย็นก็ค่อยเกิดขึ้นแล้วให้ยึดความสงบเย็นตัวนี้เป็นที่ตั้ง บอกว่านี่แหละคือนิพพานชั่วคราวยังเป็นขนาดนี้ถ้านิพพานจริงๆที่เกิดจากการตัดกิเลสได้หมดได้เด็ดขาดเนี่ยมันจะเย็นขนาดไหนนะฮะให้คุณเคยกับตัวนี้ก่อน นะครับตัวนี้ครับ เชิญ คำถามต่อ
ครับขอถามคำถามต่อไปนะครับ ขอเรียนถามว่า ลูกเรียนรามคำแหง8 ปีไม่จบ ช่วงการเรียนปีแรกๆเรียนดีลูกไม่เกเร ต่อไปให้ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเอกชน ก็เรียนไม่จบ อยากทราบว่ามีวิบากกรรมใดและจะแก้ไขอย่างไร
อาจารย์สนองนะครับตอนนี้ ผู้เชี่ยวชาญแก้วิบากกรรม
เรื่องนี้แก้ง่ายนิดเดียว ผมเคยมี นักศึกษาลักษณะนี้แต่ยังไม่ถึงขนาดนี้ ในมหาลัยเนี่ยท่านหลักสูตรท่านกำหนดให้เรียน4 ปี แกอยู่ถึงปี 6ก็ยังไม่จบ เพราะคะแนนไม่ถึง 2.00 ปรากฏว่า ก็มีปัญหาวันนั้นก็ฤดูร้อนเนี่ยก็ปิดเทอมใหญ่ อาจารย์คนหนึ่งเขาก็พามาหาเด็กคนนี้มาหาที่บ้าน เขาก็บอกเนี่ย นักศึกษาคนนี้เรียนไม่จบร้องห่มร้องไห้ ผมบอกเอ๊ะเรียนไม่จบไม่เห็นจำเป็นต้องร้องไห้มันธรรมดา แต่เรื่องจริงๆไม่ใช่ครับถามไปถามมาก็คือว่าพ่อแม่ไม่ให้เงินมาเรียน เขาคิดว่าเรียนยังไงนี่แค่6 ปีมันยังไม่จบเลย หลักสูตรมันแค่4 ปีนะแต่เขาให้ถึง8 ปีที่เข้ามาปี 6ก็ยังเรียนไม่จบ ก็ถามไปถามมาบอกว่าหนูเรื่องง่ายที่สุดกลับไปบ้านดีกว่าพักผ่อน หยุดภาคฤดูร้อนมันยาวนานก็ไปพักผ่อนแต่เมื่อเปิดเทอมก็มาเรียน ปรากฏว่าพอเปิดเทอมแกไม่มาเด็กคนนี้แกมา ผมก็เลยบอก ไปให้ advisor อาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษา ให้ตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ ให้โทรเลขเรียกให้เด็กคนนี้มา เอาเฉพาะค่ารถจากบ้านมาให้ถึงมหาวิทยาลัย แกก็มาครับ พอมาเราก็หาเงินให้แกเรียน1 เทอม4 เดือนที่เหลือ หาเงินให้ลงทะเบียนหาเงินให้ กินอาหารซื้ออาหารกินให้ครบ4 เทอม แต่เงื่อนไขของผมมีอยู่ตรงนี้นิดเดียวก็คือว่า ทุกเที่ยงวันเนี่ยผมจะเปิดห้องทำงานไว้ ไม่ล็อกกุญแจแต่จะปิดไว้ หลังจากทานข้าวเสร็จให้นักศึกษาคนนี้มา ลมเข้าลมออกลมเข้าก็ออกซิเจนลมออกก็ CO2 เพราะเขาเป็นนักศึกษาวิทยาศาสตร์ หรือจะใช้พุทโธก็ได้การที่ทำอย่างนี้ขอว่า15 นาทีแล้วไม่คิดอะไรเลย ขอแค่นี้เท่านั้นเองแกก็ทำอ่ะ ปรากฏในการที่ลมเข้าลมออกหรือพุทโธพุทโธเนี่ยนะหรือออกซิเจน CO2 อานิสงส์ของการที่จิตจดจ่ออยู่กับ อิริยาบถที่เป็นปัจจุบันเนี่ย จิตมันตั้งมั่นที่เขาเรียกว่าสมาธิ ใครผู้ใดก็ตามถ้าจิตเป็นสมาธิคลื่นสมองมันมีระเบียบ คลื่นสมองที่วัดได้เนี่ยทางวิทยาศาสตร์มันจะเป็นระบบระเบียบความจำมันจะเพิ่มขึ้น ผมขอแค่นี้เท่านั้นเอง แกก็ทำตามอย่างที่ผมว่าแล้วก็ค่อยแง่แกได้อยู่ใช้ได้แกก็ปิดให้แกรู้ เสร็จแล้วปรากฏว่าพอสิ้นเทอมสอบออกมาครับได้ A 2 ตัวได้ B 1 ตัวคือวิชาที่จะดึงให้คะแนนมันขึ้นมาสูง จบครับ เนี่ยมาบอกว่ามันง่ายทีเดียว อย่างเด็กที่ถามปัญหาเมื่อกี้ที่บอกว่าเรียนไม่จบเนี่ยสติตัวเดียวครับ ถ้าฝึกจิตให้มีสติตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ขึ้นสมองเปลี่ยนความจำสุดๆเรียนอะไรก็จบครับ นี่ปัญหาแก้ง่าย